มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ <laughs> มาเก็บบักถั่วจ้า ก่อนหน้านี้ก็คือพาเก็บไปตำแล้ว แต่ว่ามื้อนี้สิพาเก็บไปขายเด้อค่ะ แม่เพิ่นไปซอยงานศพญาตินะคะ แล้วก็มันหลายมื้อแล้วค่ะ เพิ่นบ่ได้มีเวลามาท่งนานะคะ เฮามาเอางัวออกซอยพ่อ แม่ก็เลยบอกว่าให้เก็บบักถั่วมาแหน่ บ่ได้เก็บหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวมันจะแก่หมดก่อนนะคะ สำหรับบักถั่วข้างนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีเก็บไปตำกินเองบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เก็บไปขาย เนื่องจากว่าเพิ่งให้ผลผลิตได้บ่หลายนะคะ บักถั่วก็ยังบ่ทันได้ขึ้นเต็มข้างอยู่ค่ะ ยังโหวงๆ อยู่นะคะ ส่วนหนึ่ง จะสังเกตว่าข้างหนึ่งถั่วยังบ่ทันได้ขึ้นเต็มข้างปานใด เพราะว่าเอามาแซมทีหลังนะคะ ข้างหนึ่งเพิ่นปลูกบักแตงค่ะ แต่ว่าบักแตงให้ผลผลิตบ่ได้ปานใดนะคะ เนื่องจากว่าสู้แมลงเต่าแตงบ่ไหวนะคะ ก็เลยเอาบักถั่วมาแซมขึ้นข้างนำกันไปนะจ๊ะ ถั่วข้างนี้มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เนื่องจากว่าเอามาแซมทีหลัง เป็นทั้งบักถั่วลายเสือค่ะ บักถั่วฝักขาวนะคะ แล้วก็บักถั่วฝักยาว แล้วก็มีบักถั่วแบบเหมือนหน่วยมันคล้ายๆ บักถั่วปีอีกอันหนึ่งนะคะ มีตั้งแบบว่าสามสี่สายพันธุ์นะคะ ในบักถั่วสองข้างนี้ค่ะ เนื่องจากเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เฮาเก็บไว้เองจ้า
อันนี้เป็นบักถั่วอินทรีย์นะคะ ทางลุ่มก็สิเป็นบักถั่วหน่วยขาวๆ นะ แล้วก็มีบักถั่วลายเสือ เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บก่อน แล้วค่อยสิมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า นี่บักถั่วสั้นก็มี บ่ได้มีแต่บักถั่วยาว กรอบมาก เดี๋ยวไปเก็บทางนั้นให้หมดก่อนนะจ๊ะ
ถั่วในข้างนี้มีหลายสายพันธุ์ แต่ที่เฮามักที่สุด แล้วก็กรอบหวานที่สุดคือบักถั่วฝักขาวนะคะ แล้วก็บักถั่วลายเสือ อันนี้สิทนมากนะคะ เครืออายุยาวมาก ที่เห็นริมล้อมริมล้อมอยู่ในเฟรมก็คือพ่อกำลังเก็บบักแตงโมน้อยอยู่นะจ๊ะ เพิ่นปลูกบักแตงโมน้ำหมอก แต่ว่าบ่เจอหมอกจักเทื่อ หน่วยส่ำกำปั้นนี่จ้ะ
ผลงานของทางลุ่มนะคะ ข้างบักถั่วของลุ่ม อันนี้เก็บยังบ่หมดจ้อย ตรงนี้ยังบ่ทันได้ย่างมา มีทั้งบักถั่วลายนะคะ อ่ะ มาสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์นะคะ มีสายพันธุ์อีหยังแหน่ ทั้งลุ่มผสมผสาน อันนี้คือบักถั่วลายเสือพานเด้อค่ะ อันนี้ถั่วฝักยาวสีขาวนะคะ ฝักเขาสิเป็นสีขาวๆ บักถั่วฝักขาวเพิ่นเอิ้นแถวบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวๆแน่นะคะ นี่ อยู่ทางลุ่มคือแบบว่ามีหลายสายพันธุ์นะคะ มันเป็นพันธุ์ที่แบบว่า เฮาเก็บไว้ต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ ละบาดนี้ พอเก็บไว้ละบาดนี้บ่ได้เขียนแบบว่า แม่เพิ่นแบบว่าบ่ได้เขียนอันนั้นมันไว้นั่นนะ บาดนี้เก็บมันผสมกันนะคะ ก็เลยเวลาเอามาปลูกใส่ข้างก็อย่างที่เห็นค่ะ มันก็ผสมกัน <laughs> มันก็ผสมกันหลายสายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเฮาก็คอยเก็บพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ก็สิเก็บไว้ถ้าใช้เองไปเรื่อยๆจ้า
ตอนนี้ย้ายมาเก็บข้างเทิงๆนะคะ อันนี้พ่อปลูกไว้นะคะ โบราณเพิ่นว่าบางคนปลูกบักถั่วบ่เป็นหน่วย อันนี้พ่อข้อยปลูกมันเป็นช่อละหน่วยนะจ๊ะพี่น้อง แต่มันก็ได้กินอยู่ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ไผเชื่อก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง บ้านเจ้าเชื่อคือบ้านข้อยบ่นะคะ แต่ว่าโดยหลักวิทยาศาสตร์นะคะ หม่องนี้มันฮ่มค่ะพี่น้อง บักถั่วมันก็เลยบ้าใบ มันก็บ่ค่อยติดหน่วยปานใด อันนี้คือความเชื่อของเฮานะ ไผเชื่อแบบโบราณก็ลองเม้นมาเบิ่งจ้าว่ามันเกี่ยวกันบ่
นี่คือบักถั่วสำหรับข้างนี้ข้างเดียวนะคะ ถึงจะบ่งามนะ แต่ว่าเนี่ยผลผลิตของเขายาวมากอยู่ เดี๋ยวแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วกะสิให้เพิ่นกำไปขายนะ มื้อนี้เฮามาล่ามงัวซอยพ่อกะ เก็บบักถั่วเข้าเมือให้แม่นำนะจ๊ะ จะได้จักบาทค่อยมาดูกันนะจ๊ะ มื้อนี้สิได้จักกำจ้ะ อันนี้นะคะ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้เป็นพันธุ์หน่วยยาวนะคะ หน่วยยาวมากๆ ดู นี่ค่ะ มีข้างเทิงๆนะคะ ได้หลายคือกัน เอามาเบิ่งหน่วยเขายาวปานใด ยาวมากๆค่ะ ยาวมาก อันนี้ค่ะ รวบรวมหลายๆอันนะคะ สองอันนี้ เดี๋ยวสิให้แม่กำนะคะ แล้วเพิ่นสิขายเท่าใดก็แล้วแต่เพิ่น บักถั่วนี่ถามว่าเป็นบักถั่วอีหยัง เป็นบักถั่วที่แม่เพิ่นปลูกไว้นา ข้างเทิงๆนี่พ่อเป็นคนปลูกนะคะ จะสังเกตได้ว่าพ่อเป็นคนปลูก มันจะเป็นแบบว่า เป็นหน่วยละ เอ้ย เป็น เขาเรียกว่าหยังนะ มันเป็นหน่วยเดียวๆน่ะจ้า นี่เห็นบ่นี่ มันเป็นหน่วยเดียวๆ มันบ่มีคู่อะแม่พี่น้อง <laughs> อันนี้เห็นบ่จ้ะ จั่งซี้ละ อันเป็นหน่วยเดียวๆจั่งซี้ บาดอันทางลุ่มนะคะ แม่เป็นคนปลูกแบบว่า พวงสอง พวงสามก็มีนะคะ <laughs> ถ้าพี่น้องเชื่อนะคะ เชื่อหรือบ่เชื่อว่าคนปลูกบักถั่วเป็นหน่วยบ่เป็นหน่วย อันนี้ก็แล้วแต่เนาะค่ะ เป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บักถั่วนี่ถามว่าเป็นบักถั่วอิหยัง เป็นบักถั่วไร้สารนะคะ ก็คือว่าโดยส่วนใหญ่นะคะ เฮาสิใช้ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยคอกขี้งัวของเฮานะคะ แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยเคมีบางส่วนนะคะ พ่อเพิ่นก็สิใส่ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ 15-15 สิเป็นยี่ห้ออิหยังก็ซ่างนะคะ ก็สิใส่สูตรเดียว สูตรนี้นะคะ กะทางลุ่มก็คือกันนะคะ บาดนี้ถามว่าไร้สารนี่บักถั่วเจ้าบ่มีเพลี้ยบ่ มีนะคะ แต่ว่าส่วนหลายก็คือว่าเฮาสิใส่สารชีวภัณฑ์นะคะ บวกกับน้ำส้มควันไม้ แล้วก็น้ำหมัก น้ำหมักนี่ก็สิเป็นพวกน้ำหมักมะกรูด น้ำหมักอย่างอื่นนะคะ แล้วก็มีอีกบางส่วนเฮาก็สิใส่อันบำรุงพืชก็สิมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำหมักปลานะคะ ก็คือแบบว่าผสมหลายอย่างนะคะ แล้วก็ฉีดแล้วแต่ว่าช่วงใดเฮามีอิหยังเฮาก็ใส่อันนั้นนะคะ เพลี้ยมีนะคะ มีบ้างประปราย แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่แบบว่าก็ปล่อยเขาไป บ่ได้ใส่แบบว่ายาเคมีมาฉีดนะคะ ใส่น้ำส้ม เพลี้ยนี่ก็คือใส่น้ำส้มควันไม้ ผสมกับสารชีวภัณฑ์นะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีเพลี้ยอยู่บางส่วน มันกำจัดบ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์หรอกนะคะ เฮาก็ฉีดบ่อยๆ เอานะคะ มันก็ชีวภัณฑ์มันก็บ่คือเคมีเนาะค่ะ แต่ว่ามันปลอดภัยสำหรับเฮาแล้วก็คนที่เฮาไปขายผักให้นะคะ เฮาขายในชุมชน เฮาก็อยากให้เพิ่นกินผักที่ปลอดภัยอีหลีนะคะ กินแล้วก็สบายใจว่าเฮานี่บ่ได้ใส่สารเคมีในการสิไปฉีดกำจัดค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะ ว่ามันมีเพลี้ยอีหลีบ่นะคะ นี่จ้ะ เนี่ย มันก็คือตัวเพลี้ยนะคะ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เพลี้ย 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 เนี่ย เดี๋ยวมื้อแลงก็สิมาฉีดชีวภัณฑ์นะคะ บิวเวอเรีย เนี่ย ถ้าเห็นกับบี้ๆ เขาด้วยนะคะ เป็นบางส่วน แต่ว่าถ้าไปบี้หน่วยมัน เดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบว่าดำๆ เนาะ เนี่ย อยู่ตามดอกเขาอย่างเงี้ยก็มี